มีคนมาคอมเมนต์มาเป็นอย่างออเดอร์นี้คือกดขายทุกคนมาให้ทุกคนมาสังเกตเบิ่งเลยเนาะอ่าตามที่คอยได้แต้มฮุบอธิบายนี่เลยเนาะอ่าให้ทุกคนสังเกตเบิรงเนาะแต่และว,วงอ้อมเนาะแล้วก็อธิบายเบิรงเนาะก็คือค่อยจะออกอินไปในออเดอร์นี้เนาะอออินไปเลยเนาะหนึ่งร้อยกับสามเหรียญเนาะทุกคนเนาะอ่า เปอร์เซ็นต์เนาะจากตัวสีวัดกันเนาะสามสิบเก้าเปอร์เซ็นเนาะมันบ่งบอกว่ามีอัตราการชนะสูงเนาะเซนเนเมซิดีก็บ่งบอกชัดเจนเนาะว่ามันยังเป็นแนวโน้มขาลงเนาะอ่าเซนเอสเมห้าคับเอสเมสิบเนาะหากว่ตัดกันลงไปเนาะอ่าแห่งนี้เนาะมันมีโอกาสที่จะลงต่อมาเบิ้งในตลาดตัวจริงเนาะทุกคนเนาะอ่าคือในกรณีนี้เห็นบอกเนาะพมิดมันลงมาสามแท่งเทียนแดงเนาะทุกคนเนาะอ่าสามแท่งเทียนแดง เห็บอทีมงานนำมาเทศในมือนันแล้วก็เนาะแลบานี่เนาะค่อยมาสังเกตเบิ้งเห็นบอเดี๋ยวตอนท้ายเนาะมันพักตู่ขึ้นเขียวเห็นบออ่าและค่อยได้ไปอ่าไปเพิ่มเนาะไปเพิ่มเส้นอ่าและเอเมซีดีเข้ามาเห็นบอมันขึ้นไปเนาะมันนิ่งเนาะบานี้เนาะโอเคค่อยเริ่มมั่นใจเนาะออเดอร์นี้เนาะขึ้นต่อบาได้เนาะขายลงมาเลยเนาะค่อยตัดสินใจขายลงมาในออเดอร์นี้เนาะอ่ามาเบิ้งเด้อทุกคนเด้เนาะลงมาแบบงามๆเลยแหละเนาะออเดอร์นี้เนาะเห็นบอ มันกาขนาดกันลงเนาะเส้น S B 5 S b 1 0กับขนาดกันลงเนาะกำลังตัดกำลังขนาดกันลงเลยเนาะ M A C D กับแนวโน้มขาลงชัดเจนเนาะทุกคนเนาะอ่าเห็นบอกาออเดอร์นี้กาปิดขายแนบงามๆเลยเนาะในมือนาเนาะที่ว่าคอยได้นํำพระเทศแล้วกะเอิญออกว่าขายอยู่ในออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะอ่ากาได้กำไรมาเนาะมือหนากาได้กำไรมาเนาะโอเคสำหรับวันนี้กาเป็นการอธิบายเนาะทุกคนเนาะว่าเป็นอย่างเอาคือ กดขายเนาะถ้าว่าทุกคนเนาะมักคลิปแบบนี้เนาะมักให้อธิบายกับแนะนมานทุกคนเนาะเห็นอยู่ในคลิปว่าเป็นอย่างคือกดซื้อกดขายในออเดอร์นี้เนาะกาฝากทุกคนติดตามเนาะถ้าว่าทุกคนอยากได้ความรู้เทคนิคการเทรดดีๆนะการลงทุนมันมีความเสี่ยงทุกคนเนาะฉะนั้นทุกคนต้องในตั้งใจศึกษาด้วยโอเคสำาหรับคลิปนี้ก็ขอบใจทุกคนที่รับชมนะทุกคนเนาะโอเคบายบายทุกคน